งานฌาปนกิจศพไก่จำลอง วันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2567 ขอกราบเรียนเจิญแม่ขมา เป็นผู้กดสวิตช์ไฟสุมเพลิง ขอกราบเรียนเจิญครับผม ถึงเป๋นเจ้าจ๊างมหาเศรษฐี จื้อเสียงบ่ดีบ่มีใผอวดอ้าง แม่นว่าจื้อเสียงของแม่ไก่ แม่นต๋ายกระด้าง ยังมีคนอวดอ้างละไว้ ดินจะคืนสู่ดิน ลมจะคืนสู่ลม ไฟจะคืนสู่ไฟ น้ำจะคืนสู่น้ำ วันนี้ร่างไร้วิญญาณของแม่ไก่สาโทจะได้กลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่ ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ กะตะโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อะตีตานาคะตา ปัจจุปัน อาชาตัง วา พะหิทธาวา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หิ ปะณีตัง วา ยัง ทุเร วา สันติเก วา ตัพเพ กัสสัง อภิสัญญูหิตวา อภิสังขิปปิตวา อะยัง วุจจติ รูปขันโธ